ใจความสำคัญมีอยู่คำเดียวคือไม่ทุกข์ไม่เป็นทุกข์เป็นการดับทุกข์ แต่ถึงอย่างไรก็ดี มันก็ต้องบัญญัติว่ามีอยู่เป็นสองระดับ พุทธศาสนาในระดับที่ต้นๆที่ไม่ลึกซึ้งเขาเรียกว่าระดับโลกียะถูกต้องสำหรับโลกียะมันก็มีอยู่ สำหรับโลกุตระนู่นก็มีอยู่แต่มันไม่ขัดกัน อย่างโลกียะก็มีโดยไม่ต้องมีตัวตนก็ได้ นี่มันก็คงจะทำให้ลำบากตรงที่ว่ามันมีคำพูดว่ามีตัวตน ตนพึ่งตนตนเป็นที่พึ่งแก่ตนตนทำดีทำชั่วตนอะไรว่านี่ ให้รู้ว่ามันเป็นคำพูดที่พูดไว้สำหรับคนธรรมดาฟัง โดยภาษาคนพูดว่ามีตัวตนสำหรับคนธรรมดาชาวบ้านฟัง คุณจำไว้กับสองประโยคว่าถ้าท่านพูดอย่างภาษาคน แล้วคนธรรมดาฟังก็ว่ามีตนมีตนเป็นที่พึ่งของตน มีตนเป็นที่พึ่งของตนนี่พูดชาวบ้านฟัง สำหรับคนที่มันยังยึดถือตัวตนมันไม่ไม่ไม่อาจจะเข้าใจอะไรได้ ที่ถ้าพูดสำหรับไอ้คนที่มันอาจจะเข้าใจได้ก็พูดว่า ตนของตนมันก็ไม่มีแล้วตนก็ไม่มีแล้วของตนมันจะมีมาแต่ไหน เมื่อตัวตนมันไม่มีแล้ว ทรัพย์สมบัติของตนลูกเมียของตนของตนมันจะมีมาแต่ไหนเมื่อตนมันก็ไม่มีเสียแล้ว มันนี่คือพูดความจริง ว่าสิ่งที่เรียกว่าตนเพื่อจะเป็นของตนนั่นมันไม่มี มันมีแต่กระแสแห่งการปรุงแต่งของกายกับจิต ที่เผอิญกายกับจิตมันไม่มีวิชาปัญญาเพียงพอมันเกิดความรู้สึกในนั่นขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนก็ตามใจมันก็จัดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือไม่รู้หลับตาอยู่ยังไม่รู้ จนกว่าจะกายกับจิตนี่ได้อารมณ์ดีเกิดความรู้ถูกต้องว่าอ้าวมันไม่ใช่ตนมันเป็นเพียงกายกับจิต มันก็จะไม่พูดว่ากูเป็นเพียงกายกับจิต จิตมันจะเป็นจะมันจะเห็นว่าอ้าวนี่มันเพียงกายกับจิตไม่ต้องมีตนไม่ต้องมีกู นี่จิตมันหลุดพ้น จากความ ยึดถือว่ามีตนหรือมีกูเรียกว่าจิตมันหลุดพ้น ตลอดเวลาทั่วๆไปมันไม่หลุดพ้นมันก็ต้องมีกู มีตน อยู่ที่ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นของไม่จริงไม่มีจริงเป็นมายา แต่เมื่อมันรู้สึกว่าอย่างนั้นมันก็มีมันก็มีไปตามที่มันรู้สึก เพราะทุกอย่างมันสำเร็จอยู่ที่การรู้สึก ของของจิตนั่นเอง จิตมันรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรก็ได้มันก็ว่าถูกว่าจริง